ส่งมาเพิ่นก็จะแกะจัก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จักทุ่มแล้วเด้อ
มันจะกินข้าวอยู่
อ่าประมาณ
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งครับผม
สองทุ่มครึ่งครับ
ถ้ากินข้าว
แต่แม่ครูก็บ่รู้มาก่อนว่าสิได้ใส่แหวนหลาย
ครับ
ปู่ปู่ตาเลาอั่นเลาเว้าอิหยังก็วัน
สิล้างแหวนใส่หนู
ค่ะ
เออหลังแหวนใส่วัน
แต่อย่าลืมสัญญาเด้อ
เออ เอออย่าลืมสัญญาเด้ออย่าให้เอาหลังแหวนใส่เด้อ
จ้ะ
อันสิเฮ็ดสิใส่คักก็บักบักเสียเอกนี่ล่ะว่าแหวน
กับเสียจวนสิใส่แข่ง
ปา
กับเสี่ย
กัน
ค่ะ
จวนสิใส่แข่งกับเสี่ยจวนเดี๋ยวพ่อสิเอาหลังแหวนใส่ซั้นแต่ว่ามามื้อนี้แกะกล่องออกนะคะของ
ค่ะ
ครับ
ของคุณหยังก่อน
เฮ้ยมารับทิมพร้อมเนี่ย
ลุงรุวัน
อ่า
ของคุณนภาลัยเสวิสิทธิ์นะคะ
บ่อันนี้เพิ่น มี อ่ามีแต่ของดีเนาะ
โอ
ค่ะ
้
ค่ะเพิ่นฝาก
เพิ่นส่งมาให้
ดูเหรียญทั้งยัง
มา บัดนี้แม่ครูก็เลยมาใส่ลองเบิ่งเอ้ามันบ่แม่นคือความปู่เว้าติบาดเนี้ย
เพิ่น
อันก็ไปซื้อวันเนาะค่ะว่าก็บ่รู้เนาะเพิ่นส่งมาเพิ่นก็
มันของเพิ่น
ครับ
บ่ได้
วิไลวรรณกองสุขเพิ่
ค่ะ ว่า
โอ
นส่งมาสู่
ก็เลยบ่ทันได้แกะบัดนี้
้
ค่ะ
อย่างงามเลยเนาะครับแหวน
ค่ะ
เนี่ยค่ะเพิ่นก็ว่า
ที่เพิ่นส่งมาให้แม่ครูครับ
เนี่ยค่ะรายชื่อเพิ่นก็เขียนว่าถวายปู่ตา
ครับ ถวายปู่ตาครับ
แต่แม่ครูก็บ่รู้มาก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งจะมาส่งหว่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ำค่ำนี่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนปู่ไปลงนี่ส่งประมาณห้าโมงเช้า
มันจะแกะ มัน
ครับ
โอ้ห้าโมงแลง
จะแกะเออกินข้าว
ห้าโมงแลงค่ะ
ห้าโมงแลงตอนที่หวยออกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันตอนมันไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดให้ปู่พอดี
บค่ะ
เออนั่นล่ะ
มันเอาวางไว้นี่ล่ะ
แต่ว่าปู่เลาไปทวงเรื่องแหวนอย่าให้พ่อได้ใส่แข่งเด้อบักเสี่ยเอกกับเสี่ยจวนว่าซั้น
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อเอาหลังแหวนใส่เด้นี่รู้จักบ่ห้านิ้วนี่หลังแหวนบัดนี้
ค่ะ
บัดนี้แม่ครูก็เลยแปลกใจเอ้าปู่คือรู้จักบัดนี้เพิ่นก็ส่งของของมาให้เนาะค่ะเนาะก็ขอ
เออฟัง
ครับ
ขอบบุญขอบคุณหลายหลายรายชื่อเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็ว่านั่น
เพิ่นก็รู้ว่าขาดอยู่สามนิ้ว
ไม่ใช่เออ
บ่
ก็เบิ่น เพิ่น เพิ่นเบิ่งมือปู่ซุมื้อเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สังเกตครับ เพิ่นก็สังเกตมือปู่
เออแต่ผมผมบ่รู้จักใส่มือเลย
ครับ <chuckles>
บ่ก็คือ
ก็รู้จักใช้มือพร้อมเดะ แบบสูสีเลยเนาะ
บ่ก็คืองามโพดนะเพิ่นก็คือ
ครับงามครับงาม ครับ
บ่เพิ่นก็เอามาให้เนาะค่ะแม่ครูก็บ่รู้จักว่าเพิ่นสิส่ง
ค่ะ
ครับ เพิ่นก็ส่งของดีหลายอย่างเนาะครับเนาะนั่น
เนี่ยบัดนี้แม่ครูก็เลยใส่ลองเบิ่ง
แม่ครูก็จะ
ครับ
สามสีอ่ะ
ได้ใส่ตลอดตัวบัดนี้
ปู่อั่นเลาว่ามันสิหยะมันสิกำเขาได้ติว่าว่าว่าเสี่ยจวนแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เลาแซวหว่างแลงอะนะเลาเว้า
เสี่ย เสี่ยเอกอายเลยเดะครับ เสี่ยเอกหลบเลยมื้อนี้
บัดนี้ปู่ก็เลยว่า
ของกูแม่งใหญ่กว่า
ค่ะ
บัดนี้ปู่ก็เลยว่าเดี๋ยวพ่ออย่าให้พ่อเฮ็ดเด้อพ่อเฮ็ดพ่อหลังแหวนเด้อห้านิ้วอย่าลืมหลังแหวนห้านิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่เลาบอกเลขหนึ่งห้าเนาะ
ค่ะแตงแตงโมกับไอ้เจ๊วันก็เหลียวเบิ่งหน้ากันว่าเป็นปู่บอกเลขเนาะค่ะเนาะ
แต่ก็บ่แน่เด้อล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หาแล้วกำ
แต่ว่า
หาหาสามเรื่องแบบนี้
เนาะ
แต่แม่ครูก็บ่รู้ว่าอันนิ้วโป้งนี่งามงามอยู่พอดีเลยนิ้วโป้งอันเนี้ย
กำ นี่ล่ะเราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะแต่ว่าพ่อสิใส่นิ้วโป้งนี่ล่ะว่าซั่น
ทับทิมแดง
อืมโอ๊ยแต่มันงาม
ทับทิมแดงทับทิมเงิน
น้ำเงินสีเขียวสีแดง
แต่ว่าแปลกเดะกล่องนี่ก็มาไว้แต่วันพู้นล่ะ
แม่
ยิ้มแล้วรวยก็ย้านแต่อั่น คนจิบไปย้านบ่เห็นหม้องหั้นนะ ก็เก็บมาไว้กับตาให้ผู้เดียวครับ
บัดนี้ก็บ่แม่นของแม่ครูดอกค่ะอันนี้ก็ก็แหวนวงนี้ก็คือเพิ่นเพิ่นถวายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นถวายมาก็คือบ่แม่นแม่ครูใส่โอเวอร์ค่ะเพราะว่า
ถวายปู่ ครับ ครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่น
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากถวายปู่ตา
ครับ
เพราะแม่ครูก็เป็นสื่อแล้วก็เป็นสายบุญให้
ค่ะ
เอฟ ซี
ครับ
กับปู่ตาปู่ชีปะขาวคือสื่อสารกันได้คือแม่ครูเป็นกลางเนาะค่ะเป็นสาย
ครับ
ค่ะ
บุญ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ตามปู่เนาะค่ะบัดนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดจั่งซี้
บ่ได้โอเวอร์อีกติ
เออก็บ่แม่นว่าแม่ครูตั้งชื่อมาใส่
จ้า
ต้องได้เรียนนิ้วจัก
ครับ
เออ
หน่อย
อันนี้ปู่เลาเล่นนิ้วเรื่อยนะเลาเลาอย่าว่าเด้อแหวนเหี่ยปู่เอ้ยบ่รับผิดชอบเด้อบัดอันเล่นแรง
แม่นค่ะ ค่ะ
เต็มมือหมด
แต่ว่ารู้สึกว่างามสวยงาม
งาม
งาม
แล้วก็
ครับงามงามเลยครับงาม
งามงามงาม
ถูกใจแม่ครูสงสัยปู่สิถูกใจเด้อ
งามครับ
มี
ค่ะ
ครับครับ
ทั้งเพชรมีทั้งทองมีทั้ง
ปู่เพิ่นมาถวาย นี่ล่ะค่ะพร้อม
หยกทับทิม
พร้อมของดีเพิ่นนั่นล่ะค่ะอันใดอันเฮ็ดสมควรแม่ครูก็สิเอาลงองค์องค์ปู่สังกัจจายน์เนาะค่ะปู่สังกัจจายน์
ครับ อันนี้เพิ่นสิเอาไปเอาไปใส่กลางใจเพิ่นติแม่ครู
คือพระนี่บ่
ค่ะนี่ล่ะใส่กลางใจเพิ่น
ท่าน ท่านได้ท่านได้ใส่
ครับ
อันแหวนนี่ก็เห็นเพิ่นเขียนว่าถวายปู่ตาก็คือสิแม่นเนาะ
ซองแว่นเบิ่ง
ครับผมครับผม
ค่ะเนาะ
ค่ะ
พระมัน
นี่ล่ะค่ะเพิ่นเขียนว่าถวายปู่
พระมันเอา
ครับ
ดีมากอยู่แต่ท่านได้เบิ่งว่ามันพระอิหยังแด่ว่า
ตา
ครับ
อืมนี่ล่ะเพิ่นก็ถวายมา
เต็มมือเลยว่ะ
นี่ล่ะก็สวยงามค่ะแหวนสวยงามอีหลี
อ่าอันนั้นให้เซียนพระมาเบิ่งให้ว่าพระอิ
ครับ
บ่แม่นธรรม
หยังแด่ติ
บ่แม่นธรรมดาบ่อิหยังก็ตามคือ
งามงามครับงาม
คือมันเป็นของดีหมดที่เพิ่น
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มอบให้ด้วยจิตด้วยใจเนาะค่ะเนาะค่ะ
มอบมาให้เนาะค่ะ เอออิหยังก็ถือว่ามันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่จิตที่ใจคือแม่ครูนี่ก็บ่แม่นว่าแม่ครูเป็นหยังคือโอเวอร์คือใส่
ครับ
ค่ะ
หลายวง
เป็นของ เอฟ ซีเพิ่นครับ
ผู้ลางคนสิบ่เข้าใจเนาะค่ะของเอฟ
ค่ะ
ซี แม้แต่วงนี้ก็ของ
ครับ
เอฟ ซีเด้อค่ะเพิ่น
ครับมีแต่ของเอฟ ซี ครับ
เพิ่นเดินทางมาเองค่ะเพิ่นมาถวายเพิ่นมากับลูกเพิ่นเพิ่นว่าใส่ได้เทื่อหนึ่งล่ะแม่มันอาจสิบ่แม่นของเจ้าของก็เลยเอามาให้เจ้าของเพิ่นก็เลยมากราบมาไหว้ปู่
ด้วยจิตด้วย
ครับ
แหวนเพชร
ใจด้วยบุญบารมีปู่เนาะค่ะเนาะค่ะด้วยบุญ
ค่ะเพิ่นก็มีโชคมีหมานนำปู่น่ะค่ะเพิ่น
ครับ
บารมีปู่เพิ่นโชคเพิ่นหมานค่ะ
ก็มีโชคมีหมานแต่ว่าบ่แปลกหยังแปลกมื้อนี้ปู่เลาคือท้วงถูกแท้วัน
ค่ะ
เนาะ
แม่นบ่วัน
ก็ว่าอยู่เรา
บ่
ปกติเราสิมาโซ่แม่นี่
ค่ะ
บ่เลาจั่งใดเลาจั่งเว้าเรื่องแหวนมาเห็นบ่
แม่น
ครับแม่น
ถ้าผู้ใดเบิ่งอั่นคลิป
มื้อนี้
คลิปว่าหั้นแม่นบ่อันนี้แม่ครูเพิ่งเปิด
ครับ
ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ให้เบิ่งตอนเปิดเนาะ
ท่านหัวใจว่ามีแหวนมาติ
ครับ
บ่รู้จักว่ามีแหวนเป็นหยังว่าซั้น
มีการมันหัวจะมาเปิดเมื่อกี้นี่
แต่แต่
เออนี่เออ
ค่ะ
มันก็น่า
ถวาย
มันก็น่าแปลกเนาะพอดี
ถวายปู่ตาซะพอเลาบอกเลขคนถูกหยังว่าแม่ครูก็
ค่ะ
ครับ
บ่แปลกใจดอกแต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
อย่าลืมซื้อสิบห้าถิ้มไว้กับเจ็ดเก้าเพราะว่าปู่ปู่เลาเว้าแม่นบ่วัน
อ๋อครับ ครับ อันนี้ปู่ ปู่เพิ่นปล่อยต่องวดแล้วเนาะครับเนาะ
เลาว่ากฐินมีจักกองมีสองกอง
อ๋อค่ะ
โอ้
สิจัดวันที่เจ็ดกับวันที่เก้าวันที่เก้าพ่อจัดให้เพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าวัดปู่เททองคือวันที่เก้า
ค่ะเอ๊ยวันที่เจ็ดค่ะวัน
แม่นโอ้โอ้วันที่เจ็ดเนาะปู่เท
ค่ะ
ครับ
ทองวัด
วันที่เจ็ดค่ะ
วัดอั่น
โน่น
โนน
โนนจำปา
จำปาวันที่
จำปาวัน
วันที่
เก้า
ที่เก้าค่ะ
เก้าเลาว่าวันที่เจ็ดกับวันที่เก้า
ค่ะ
อ้าวแม่สิบ่ต่องวดบ่ค่ะแม่ครูเกตเก่าได้งวดนี้
เจ็ดกับเก้า
ค่ะ
วันที่เจ็ดกับวันที่เก้าแล้ววันนี้เราก็ยังเว้าว่า
หม้องนี้เด้อครับหม้องเคยแม่น ๆ ครับ หม้องนี้เด้อครับนี่ครับ
เออสิบห้ามื้อพ้อกันเทื่อหนึ่งสิบห้ามื้อพ้อกันเทื่อหนึ่งปู่ว่า
นี่ครับหม้องเคยแม่นๆ
แม่ครูกินน้ำนะคะ
บัด มื้อมื้อนั้นแม่ครัวพอดีกินข้าวนั่งคุยกันจั่ง
<laughs> เออ
ค่ะ
ซี้ล่ะค่ะ
ครับ
พอดีมื้อนี้บ่มีเด้อค่ะบ่ทันมี
ค่ะ
ทันได้มี
มื้อนี้ยังบ่มีเนาะค่ะเนาะค่ะ
บัดนี้แม่ครูเออมื้อมื้อนั้นแม่ครูเห็น
คุยกันเรื่องเลขเนาะ
ห้ากับเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าเอฟ
ครับ
ซี เห็นห้าเก้า
ครับผม
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าแม่นบ่วัน
ค่ะแม่นค่ะ
เห็นบ่คือกันแต่แม่ครูเห็นเจ็ดกับห้าแต่ว่าเลขห้าเห็นชัดแต่
ค่ะ
นั่น
ว่าเลขเจ็ดนี่เบิ่งจั่งหนึ่งเป็นเก้าเจ็ดเบิ่งหนึ่งเป็นเจ็ดห้า
เรียงเจ๊โม่เห็นแล้วบ่ค่ะ
มื้อ มื้อนั้นแม่ครัวก็ตีให้ยิ้มแล้วรวยว่า เจ็ดเก้าห้า เดะครับที่
เตียงกันเป็นเลขเด้อนี่
ค่ะ
ครับ
ปูแล้วมาเขียนใจไว้
บ่
ค่ะ บ่มีค่ะ
เมื่อนั้น
แต่มื้อนี้บ่มีเลยค่ะ
หลังจากหวยออกแล้วบ่
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเลย
มีเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนาะค่ะนี่
บ่มี
บ่มี
ล่ะค่ะ ที่หม้องเคยเห็นเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ล่ะที่มัน เคยเห็นก็
ค่ะ
ครับ
บ่เห็นค่ะ
ค่ะเคยเห็นก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นสถาน
ครับ
นี่ล่ะนี่ก็คือเพิ่นส่งมาแม่ครูก็เลยใส่ลอง
ที่ ค่ะ
หนาฮอปูนี่เนาะ
เบิ่งเลยพากันหัวขวนกันว่าปู่คือรู้จักแท้
ครับ
ค่ะ
แล้วแหวนเสี่ยเอกเห็นบ่ที่มันเหี่ยมื้อนั้น
อืม
เอ้าเก้าหาค่ะที่
โอ้ยแม่น
เก้าห้า
อ่าของเสี่ยเสี่ยเอกก็
บ้านปรับลงเตียงอะค่ะ
โอ
แม่นครับ
ที่บอ้ลปูปรับไปบ่
แม่น
ก็จั่งว่า
นะ
อีหลี
เก้าห้าเก้าห้าอีหลี
หาแหวนใส่ก็บ่เห็นมันเลยหลุดลงพู้นล่ะของเอกไป
นี่ค่ะนี่
โอ๊ย
วางอยู่
แหวนอันนี้เฮีย
ตาย
ตกอยู่พื้น
นิ้วก้อยหาจั่งใดบ่เห็นมื้อวาน
เว้า
ค่ะ
อัน
เราเว้ากันอยู่เนาะ
ปูยังมาอันเลขบักเสียเอฟเป็นลักซื้อไว้แล้วเด้อว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
ครับ โอ้ มันสิออก เลาเลย
เก้าห้าก็พ่อเรา
โอ้แต่
ใส่สิ
ว่าจั่งซี้
พ่อแม่นเพิ่นว่า
โอ๊ย
จั่งได้ไปซีดฮอดพู้น
ได้
ค่ะ
ย่างไปวางอยู่
นี่ค่ะเก้าหก
เมื่อวานเนี่ย
เฮ็ดใหญ่ก็
ห้า
เก้า
ครับ
เฮ็ดเหี่ยนั่งอยู่นี่บ่
หกห้าเต็มเต็มเลย
เก้าหกห้า
ทันย่างไปไสแหวนข้อยเหี่ยได้จั่งใดอยู่มือว่าซั้น
นี่ล่ะว่าในยิวมาเลยมา
เอ้า
บัดนี้บ้านเลยย่างไป
เบิ่ง
เอาขึ้นมานี่แหมเอาขึ้นมามัน
เห็นวางเขาหลวอยู่เหี่ยมื้อวาน
เออ
มันมี คือมีนิ้วก้อยมันสิเสียนะ
เมื่อวานนี่แหละเฮีย
นิ้วก้อยมันเสียแหม
โอ้เศร้าใส่ได้ละเสีย
ครับเออ บ่แม่น
บ่นิ้วก้อยมันเสีย
อืม
นี่ละนี่ป๊า
บัดนี้เอ้าเลยงงนิ้วก้อยเป็นเสียจั่งใด
มัน ในวงแหวนมัน
เอาถ่ายคลิปอยู่ติเดี๋ยวนี้
มัน มันแกงเลย
ใน
เก้าห้าโอ้นะคะเนาะ
ครับ
ครับ
สงสัยปูเราสิย้ำว่าจะมัน
ค่ะ
โยนให้เบิ่ง
อืมพอแล้ว
เอ้า
แล้วก็
พอแล้ว
วานเหี่ยอีหลีวานบ่เห็นเลย
โยนแหวนให้เบิ่งปานใดก็
พอแล้ว นี่
ครับ
คือเก่าเนาะ
ถอดแหวนออก
เออ
แม่นค่ะ
ถอดแหวนออก
ค่ะ
คือว่ามันสิออกแล้วเดะเสี่ยเอก
พอแล้ว
ค่ะ
เป็น
ครับ
เป็นหยังคือตั้งแต่ฉายาบ่เนาะ
<laughs> นิ้วก้อยเสีย
ครับ
ฉายา
ถอดแต่แหวนขี่อยู่บ่เซาบัดนี้
ค่ะ
บ่
นิ้วก้อยอยู่นั่นน่ะ
ปู่เลาก็อยาก
ไปแล้ว
แม่น
โปรดภายลูกหลานอยู่ครับ
เมื่อวานนี้
แต่ว่าเลาก็ โอ๊ย คือว่า ถือว่าเลาบอกให้เราจังจังแล้วครับ
อืม
ค่ะ
ก็แล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดเนาะ
ค่ะ
ครับ มันก็ ท่าไปท่าไปคือเพิ่นว่านั่นล่ะครับ
ค่ะสร้างบุญไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับสร้างบุญไปเรื่อยเรื่อยครับ
เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ
โอ้งาม
พู้น
บ่อันนี้ก็
งาม
แม่ครูก็สิถอดอยู่ดอกยามกินข้าวแต่ว่าหมายความว่า
ครับ
<laughs>
ใส่ให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อซื่อค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับโอ้งามงามครับครับ
บ่แม่นว่าโอเวอร์อิหยังค่ะเพราะว่า
บ่ เอฟ ซี มันฝากมา
อันนี้คือเอฟ ซี เพิ่นก็อยากเห็นเนาะค่ะเพิ่นที่เพิ่น
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งฝากมา
ฝากมา
โอ้คือ
ค่ะ
ค่ะ
งามเนาะ
แม่นอันอันสามอันของเพิ่น
สีแดง
ผู้เพิ่นฝากมาให้แม่ครูรึให้ปู่นี่
ฝากมาสามเนาะ
เพิ่นเห็นเพิ่นก็
ยกเขียวยก
ปู
สิดีใจ
น้ำเงิน
สิบ่เฮ็ดมือจั่งซี้บ่
เนาะครับเนาะภูมิใจ
ยกแดง
เนาะบัดนี้
บัดนี้ปู่สิเสียดแรงบ่ได้เดะมันสิหลุดเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับ
คันหลุดก็ต้องเขียนลายลายไว้ที
ทับทิม
บัดนี้ปู่ก็ยกมือบ่ได้เด้บัดนี้ยกมือจั่งซี้ก็สิหาอยู่
งามคัก
ทับทิมแดงทับทิมเขียวทับทิมน้ำเงิน
เฮ็ดพอดีคัก
ครับ
ปู่ปู่ห้ามดิ้นแรงเด้ออั่นดอกดิ้นแรงบ่ได้
นี่มาเด้อ เนี่ยเขียวเขียวน้ำเงินแดง
ค่ะ
ปูว่างวดนี้มีหาเด้อ
ครับ
ทับทิม
บ่เลาก็จักอุปโลกน์เว้าจั่งใดเนาะเว้าเรื่องแหวนมื้อนั้น
ครับ
เลาเว้าว่า อั่นบักเสี่ยเอกกับบักเสี่ยจวนมันกินข้าวได้จั่งใดว่าซั้นมัน
ค่ะ
เคย
มาใส่แหวนทุกนิ้วแท้อย่าให้พ่อมีเด้อพ่อมีพ่อสิเอาหลังแหวนใส่เด้อว่าซั้นไป
ถอด
<chuckles>
ไอ้วัน
ครับ ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปมื้อแลงต่อต่อคลิป
เว้ากับพ่อไว้จั่งใดก็
อันนี้แหวนเสียมื้อวาน
หว่างแลงเออก็สิ เออ ก็สิพอดีกับคลิปนี้พอดีเลยครับ
บ่อันนี้คือความหมาย
ครับ
อัน
ครับ
ว่าปู่เป็นหยังคือท้วงถูกแท้
นี้คือ ปูว่าอย่าลืมเด้อสัญญาพ่อไว้ไม่นั้นหลังแหวนนั่นแหละก็ว่าเว้าถึง
ครับ
เออว่าให้วัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มา มาชมคลิปพิเศษครับผม
ค่ะว่าให้เสี่ยเอก
ปูน่ะสิใส่พ่อสิใส่นี่พ่อสิใส่นิ้วนี้
ครับ
อืม
แล้วก็นิ้วนี้พร้อมว่าซั่น
อืม
สิใส่ให้ครบซุนิ้วว่าซั่นเพิ่นว่า
เลาจั่งใดจั่งว่า เออแล้วก็เบิ่งซะก่อนก็ได้ค่ะเบิ่งคลิป
ก็ก็มันค่ะ ว่าจะเรียกว่าผู้ใด
นี่เลย
คลิป
ส่งอิหยังมา
กล้อง
ก่อนหน้า
ให้เนาะ
มันจะ
นี้
ค่ะคลิปก่อน
เออ
เบิ่งคลิปก่อนหน้านี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่ครู
หน้านี้ค่ะ
มันจะเปิดเอ
เพิ่งจะมาเปิด สองทุ่ม
โอ้ถ้าเปิดถ้าเปิดว่าหนึ่ง
ครับ
<laughs> บัดนี้แหวนมาได้จั่งใดอะน่ะเพิ่นมามาตั้งว่าไกล
หัน
ค่ะว่ากันว่ามัน
แม่นบ่วัน
ค่ะ
ลิปสติกอหย่างว่าส่งมา
ว่าแม่นลิปสติกกำลังเปิดเบิ่งว่ามันอิหยังเนี่ย
ฮอดีแท้
ค่ะ หลังหลังหลังคลิปนี้ก็มีช็อตเด็ดอยู่เด้อค่ะเด้อปู่ก็ให้ต่องวดเนาะค่ะ
ห่อเพิ่นห่อให้ไว้พุ่น เออ
ต่องวดครับต่องวดคือให้ต่องวดนะ
เนาะค่ะต่องวดค่ะ
แล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับเด้อ ฟ้าวไปดึง
แหวนแหวนสามวงนะคะ
ครับแหวนเอาแหวนสามวงดิครับ
อ้าว
<laughs> เอาเกวันก็ปล่อยต่องวดแล้วครับ
สามศูนย์ค่ะ
เจวันพูดพูด
สามศูนย์ค่ะแหวนสามวง
นี่นี่นี่เด้อครับเด้อสิบห้าเด้อครับเด้อที่
ไปคู่มีเลขอยู่แหวน
ผู้
ปู่
บ่ค่ะ
ตีผู้ตีเลขเก่งในเจวันตีเลข
เฮาปล่อยต่องวดนะครับเด้อ
อันนี้บ่ทันพิจารณาเด้อค่ะเพราะ
เก่ง ตีเลขแม่น
ครับ
ว่าเห็นก็เลยเอ้าปู่คือเลาคือท้วงถูกแท้ก็เลยว่าก็เลยว่าแหวนเพิ่นเอามาเนาะก็บ่ทันได้เบิ่ง
รู้จัก
หมายเลขรหัสอิหยังเนาะค่ะอันนี้ก็
ค่ะ
เอาเราจะใส่โคมหานี่เราสิกำเขาแล้วค่ะกำกับ
เออ
ค่ะ
บ่ปู่เลาก็
ศูนย์ อาจจะนำคนมาได้หาศูนย์
เลาก็คือเว้าหั้นน่ะเลาคือเว้าถูกจั่งซี้นะค่ะ
ห้าสาม
ค่ะ นี่ก็เนาะค่ะเนาะ
เออ
ค่ะ นี่เป็นตอนแลงเด้อค่ะเด้อค่ะ
อืม
ปู่ให้ต่องวดค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฟ้าวไปหยิบไปจับไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเนาะค่ะ
นี่ล่ะเพิ่นก็เว้าเราก็เบิ่งเบิ่งตามคลิปนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
เดี๋ยวสิไปฟัน
ค่ะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับ อันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ